ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ อนุสติและสติปัฏฐาน พระธรรมเทศนาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวรในการอบรมกรรมฐานแก่พระนวกะและอุบาสกอุบาสิกา ณ สวธรรมนิเวศ วัดบวรนิเวศวิหาร 19 สิงหาคม 2519 บัดนี้จักแสดงธรรมเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ในเบื้องต้นนี้ก็สมควรที่จะชักชวนทุกๆท่านให้ตั้งสติระลึกไปในกายอันเรียกว่ากายคตาสติ ซึ่งมีลำดับต่อจากมรณสติอันได้แสดงแล้วเมื่อคืนนี้ แต่ว่ากายคตาสติ สติที่ไปในกายนั้นก็ได้แสดงแล้วในปฏิกูลปัปพะ ข้อที่ว่าด้วยปฏิกูล คือพิจารณากายนี้เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปว่า เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ มีผมขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงจะไม่แสดงอธิบายซ้ำอีก แต่ก็สมควรที่จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกรรมฐานข้อนี้สักเล็กน้อย ปรากฏว่าเมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงกายคตาสติ สติที่ไปในกายว่าเป็นของปฏิกูล ก็ได้มีพวกภิกษุซึ่งฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ก็เกิดความเบื่อหน่ายในกาย จึงได้ให้ช่างโกนผมเป็นต้น ทำชีวิตวินิบาตกรรม คือทำลายชีวิตไปหลายรูป ความทราบถึงพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงสิกขาบท ห้ามไม่ให้ภิกษุทำอัตตวินิบาตกรรม ฉะนั้นจึงสมควรที่จะได้ทำความเข้าใจว่า ในพระพุทธศาสนาห้ามมิให้ทำอัตตวินิบาตกรรม เพราะว่าผิดหน้าที่ซึ่งพึงปฏิบัติตามธรรม อันหน้าที่ซึ่งพึงปฏิบัติตามธรรมนั้น กล่าวโดยย่อก็มีอยู่4ประการคือ 1. ที่เกี่ยวแก่ทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ ตรัสสอนให้ทำความกำหนดรู้ คือทำความรู้รอบให้รอบคอบ 2. ที่เกี่ยวแก่สมุทัยสัจจะ สภาพที่จริงคือสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ตรัสสอนให้ทำการละ 3. ที่เกี่ยวแก่นิโรธสัจจะ สภาพที่จริงคือนิโรธ ความดับทุกข์ ตรัสสอนให้กระทำให้แจ้ง 4. ที่เกี่ยวแก่มรรคสัจจะ สภาพที่จริงคือมรรค ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ตรัสสอนให้ปฏิบัติทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติตามธรรมจึงมีอยู่4ประการดังนี้ ก็แหละทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์นี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงชี้ไว้อย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นทุกข์ ดังที่สวดกันอยู่ว่า ชาติคือความเกิดเป็นทุกข์ ชราคือความแก่เป็นทุกข์ มรณะคือความตายเป็นทุกข์ นี้เป็นสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพ โสกะคือความแห้งใจ ปริเทวะคือความคร่ำครวญใจ ทุกขะคือความไม่สบายกาย โทมนัสสะคือความไม่สบายใจ อุปายาสะ ความคับแค้นใจ นี้เป็นทุกข์และเป็นทุกข์ทางจิตใจ ความประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักเป็นทุกข์ นี้ย่อลงมาจากโสกะปริเทวะ เป็นต้นว่า อันความโศกความคร่ำครวญร่ำไร เป็นต้นนั้น ก็เพราะประจวบกับด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ย่อลงมาอีกก็คือ ปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์ และเมื่อแสดงโดยย่อ ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าเป็นทุกข์ ก็คือกองรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันเป็นที่ยึดถือว่าเป็นของเรา ว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวตนของเรานั่นเองเป็นทุกข์ ฉะนั้นชีวิตหรือว่าร่างกายอันประกอบด้วยชีวิตนี้ จึงรวมอยู่ในทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์นี้เอง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนให้ทำความกำหนดรู้ กำหนดรู้ว่าอย่างไร ก็คือกำหนดรู้ว่าไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา กำหนดรู้ว่าเป็นทุกข์ คือต้องถูกความเกิดความดับบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ไม่มีว่างเว้น จึงต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปไม่มีหยุดยั้ง กำหนดรู้ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน เพราะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ เมื่อเกิดก็ต้องดับ จะบังคับให้เกิดโดยไม่ดับไม่ได้ และต้องถูกความเกิดดับบีบคั้น จะบังคับไม่ให้ถูกบีบคั้นไม่ได้ ทั้งยังต้องเจ็บ จะบังคับไม่ให้ต้องเจ็บไม่ได้ เมื่อบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ จึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เพราะถ้าเป็นตัวตนเป็นเจ้าของได้จริงๆแล้วก็จะต้องบังคับได้ ตรัสสอนให้ทำการกำหนดรู้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดังนี้ ส่วนสมุทัยสัจจะ สภาพที่จริงคือสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์นั้นได้แก่ตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากของใจ พร้อมทั้งกิเลสทั้งปวง และอกุศลกรรม กรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายอันเกิดขึ้นจากกิเลสตัณหานั้น กิเลสตัณหาและอกุศลกรรมทั้งปวงนี้ ตรัสสอนให้ละ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการที่จะละ ต้องการที่จะฆ่า ต้องการที่จะประหาร ก็ให้ละ ให้ฆ่า ให้ประหารกิเลสตัณหา และอกุศลกรรมทั้งหลาย ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากนั้นเป็นความอยากได้ก็มี อยากเป็นก็มี อยากไม่ได้ไม่เป็น คืออยากให้สิ่งที่ได้ที่เป็นสิ้นไปหมดไปก็มี แม้ความอยากตายก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเมื่ออยากฆ่าอยากประหารก็ต้องประหารตัณหา ซึ่งเป็นตัวความอยากนั้นเสีย ไม่ใช่ไปฆ่าไปประหารร่างกาย อันเป็นหมวดทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์นั้น เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติให้ถูกหน้าที่คือทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ จึงจะเป็นอันปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นี้ยกตัวอย่างมาเพียงสองข้อ คือข้อที่ว่าด้วยทุกขสัจจะ ข้อที่ว่าด้วยสมุทัยสัจจะ นอกจากนี้แม้ในการปฏิบัติศีลทั่วไปก็ใช้ได้ เหมือนอย่างเช่น เมื่อความโกรธบังเกิดขึ้น ความพยาบาทบังเกิดขึ้น ทำให้คิดมุ่งร้ายหมายทำลายบุคคลที่ตนโกรธ ที่ตนมุ่งร้าย ผู้ที่ยับยั้งไว้ไม่ได้จึงไปทำร้ายบุคคลที่ตนโกรธ บุคคลที่ตนมุ่งร้ายนั้นจึงเกิดเป็นการฆ่าเขาบ้าง ทำร้ายร่างกายบ้าง ทำร้ายทรัพย์สมบัติ เป็นอาชญากรรมต่างๆ ดังนี้ ก็เป็นการปฏิบัติผิดหน้าที่ของธรรมเช่นเดียวกัน เพราะว่าอันร่างกายชีวิตของทุกๆคนเป็นทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนให้ไปฆ่าไปทำลาย แต่ตรัสสอนให้ทำความกำหนดรู้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้กำหนดรู้ว่าเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องมีใครไปฆ่าไปทำลาย เมื่อเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเอง เป็นสภาวะทุกข์ ทุกข์ที่เป็นสภาพมีเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่จะต้องไปฆ่าไปประหารนั้นก็คือตัวความโกรธความพยาบาทนั้น เป็นสมุทัยสัจจะ สภาพที่จริงคือสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำลายความโกรธ ทำลายความพยาบาทนั้นเสียด้วยอาศัยวิรัตเจตนา คือความตั้งใจงดเว้นซึ่งเป็นศีล กล่าวคือ เมื่อเกิดเจตนาที่จะไปฆ่าเขา ไปทำร้ายร่างกายทรัพย์สมบัติเขา ด้วยอำนาจของความโกรธความพยาบาท ก็ต้องงดเว้นใจของตนเองให้ได้ ด้วยมีขันติความอดทน ไม่ยอมที่จะทำไปตามอำนาจของใจของกิเลสดังกล่าว ดังนี้ก็เป็นศีลขึ้นมา คราวนี้เมื่อมาทำสมาธิทำความสงบใจจากนิวรณ์คือโทสะพยาบาทนั้นด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษอันเรียกว่าโยนิโสมนสิการก็ดี ด้วยใช้เมตตาภาวนาอบรมเมตตาจิตให้บังเกิดขึ้นก็ดีโทสะพยาบาทก็สงบใจก็ตั้งมั่นอยู่ในเมตตาภาวนาและอยู่ในทางของปัญญานั้นดังนี้ก็เป็นสมาธิขึ้นมาและเมื่อใช้ปัญญากำหนดพิจารณาทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ปรากฏชัดขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเป็นร่างกายของตนไม่ว่าจะเป็นร่างกายของผู้อื่นทั้งหมดที่เรียกว่าขันธ์อันเป็นที่ยึดถือทั้ง5ประการนี้ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นไม่ควรที่จะยึดถือว่าเป็นของเราว่าเป็นเราว่าเป็นตัวตนของเราสัจจะคือความจริงคือข้อที่เกิดดับอันเป็นอนิจจะและข้อที่ต้องถูกความเกิดดับบีบคั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะอันเป็นทุกขะและข้อที่เป็นอนัตตาบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้สัจธรรมธรรมที่เป็นความจริงปรากฏขึ้นดังนี้แล้วทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ก็จะปรากฏขึ้นชัดเจนตัณหานี้คือความดิ้นรนทะยานอยากไปในทุกข์ที่ยึดทุกข์อยู่ตัวยึดก็เป็นอุปาทานอันสืบเนื่องมาจากตัวตัณหาทั้งตัณหาทั้งอุปาทานนี้ก็จะสงบลงไปดังนี้ก็เป็นปัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติถูกหน้าที่ของธรรมแล้วก็จะเกิดเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาขึ้นมาด้วยประการฉะนี้ ในการปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสอนให้ตั้งสติพิจารณาในกายเวทนาจิตธรรมก็เป็นการที่มากำหนดดูทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์นี้เป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะในข้อกายและถึงข้อที่ว่าด้วยป่าช้าทั้งเก้าคือศพที่ทิ้งอยู่ในป่าช้าอันนำเข้ามาพิจารณาเทียบดูว่าร่างกายของตนก็ต้องเป็นเช่นนี้ไม่พ้นจากนี้ไปได้ก็เป็นการที่ตั้งสติพิจารณาให้เห็นทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์นั่นเองและการที่จะเห็นสภาพที่จริงคือทุกข์นี้ก็พิจารณาแยกแยะให้เห็นอนิจจทุกขะอนัตตาที่กล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไปกลับมาติดตามรับฟังอนุสติและสติปัฏฐานธรรมบรรยายขององค์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ